เอิงเอยชาเอิงเอยเอิงเอยชาเอิงเอย เอิงเอยชาเอิงเอยเอิงเอยชาเอิงเอย ลาวทองผู้พองพัก ใครเห็นก็รักเราเป็นหลงไหล ไม่งามนักเราเป็นหนักหนาไม่ลืมหูไม่ลืมตาเขาเรียกว่าสวยตาย ไม่งามโน่นงามนี่งามที่งามปนงามล่างงามบนงามนอกงามไหน ดูสภาพก็พายไหลก็พึงสองเก้าแต่งตึงแล้วดูก็เป็นไต พี่คุณแผนเป็นสามีฉันเราเพิ่งได้กันข้าวมันปลาใหม่
เฮ้ยร้องผิดแล้วเขามีแต่ข้าวใหม่ปลามันร้องผิด
เอ๊ะ เอ๊ะที่ฉันร้องเมื่อกี้มันถูกแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันร้องให้ฟังใหม่
เอาว่ามา
พี่คุณแผนเป็นสามีฉันเพราะว่าเราได้กันข้าวใหม่ปลามันเห็นไหมล่ะ ที่ฉันร้องเมื่อกี้มันถูกแล้วอย่าเที่ยง
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวร้องให้ฟังอีกรอบนึงเออ
พี่คุณแผนเป็นสามีฉันเพราะว่าเราได้กันข้าวมันไก่
อันนี้หิวละอันนี้หิวละเอ้ยเมื่อเช้ามาเช้าไปหน่อยเลยหิวอ๋อ
ฉันนัดพี่คุณแผนไว้ตรงนี้ว่าจะมาจูจีกันข้างควายแต่ไม่เห็นมีควายนะ
เอชา เอชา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 น้อยแม่ ยังยังไม่ออกมายัง ยังยัง
เอิงเอยชาเอิงเอยเอิงเอยชาเอิงเอย ขุนแผนเดินเยี่ยมแล้วก็เยี่ยมมองมองหาลาวทองน้องอยู่ตรงไหน ที่มามอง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 หาลาวทองน้องอยู่ข้างใน ที่อยู่ข้างนอกออกมาเสียทีแม่จะไปยืนแกว่งและอยู่ทำไม
อุ้ยแกว่งอะไรนะอุ้ยแกว่งอะไรเอาไม่เอาไม่แกว่งอะไร
คิดลึกไป พี่อยู่ข้างนอกออกมาเสียทีแม่จะไปยืนแกว่งแขนอยู่ทำไม
อ๋อ
แขน
เออนึกว่าอะไร
ลาวทองจ๋าลาวทอง
เราทองปะเนี่ยใช่เราทองเปล่าเอาไม่ใช่นะ
ลาวทองจ๋าลาวทอง
เราทองปะคะอ๋อไม่ใช่
ลาวทองจ๋าลาวทองลาวทองน้องอยู่ตรงไหน โอ้ยไอ้นี่ก็น้องยืนอยู่เด่นๆถ้าพี่มองไม่เห็นขอให้บ้านไฟไหม้ซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแหมตัวเล็กด้วยก็เลยมองไม่เห็นแล้วขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่เอา โอ้ยพี่ก็รู้ว่ายืนอยู่เด่
นถ้าถ้าพี่มองไม่เห็นละขอยบ้านไฟไหม้ พี่ก็คิดเข้าใจผิดนะสินึกว่าที่นี่เขามีหมาตัวใหม่
โอ้ยถ้าพี่จะพูดนี้ฉันจะงอนพี่แล้วนะ ไม่เอา
ล้อเล่นนะน้องจ๋า พี่ล้อเล่นนะน้องจ๋า อย่าเคืองเลยนะแม่หมาตัวใหญ่
โอ้ยหมาอีกแล้วไม่เป็น
อ๋อแล้วจะไปกระทิงเลือกเอา
ไม่เอาไม่อะไรไม่เป็นไรสักอย่าง
อ่า ขอโทษเธออย่าโกรธพี่ พี่ขอโทษเธออย่าโกรธพี่ พี่มีเพชรดีกี
เอามาให้ เพชรดีกีน้องไม่กินน้องไม่ใช่เพนกวินแล้วจะกินได้ยังไงไม่เอา
เรื่องมาก เออรู้ได้มาเพนกวินเขากินเพชรดีกีได้เขามาจากดาวอังคาร
อ๋อโอเค
ชาตินี้พี่จะรักน้องพี่จะตามไปจองน้องทุกชาติไป ชาตินี้พี่จะรักน้องพี่จะตามไปจองน้องทุกชาติไป จะชาตินี้หรือชาติหน้าชาตินี้ชาติหน้าหรือว่าชาติไหน
ชาติไหนหรือชาติไหน กี่ชาติกี่ชาติก็ไม่เชื่อชาติชายชาติเชื่อมันเชื่อไม่ได้
จริงๆเชื่อเหอะ
ไม่เอาไม่เชื่อ
จริงๆนะน้องจ๋า พี่ไปตามไปจองน้องทุกชาติไป ถ้าน้องไปเป็นน้ำพี่จะตามไปเป็นปลาแต่ถ้าน้องไปเป็นหมาพี่จะเป็นหวัดให้
โอ้ไม่เป็นหมาไม่เอาบอกว่าหมาไม่เป็น เป็นอย่างอื่น
เอ๊ะแต่เรามากันสองคนเนี้ยฮะยังมีคนนึงจ้างไว้จ้างไว้อยู่
โอเคโอเคมันจะออกตอนไหนอะ
เออ เออ หอมหน่อยได้ไหมเล่า
ไอข้าวไม่เอาไอข้าวคนเยอะ
หอมหน่อยได้ไหมเล่า
บอกว่าคนเยอะแยะพี่แพ
โอ้ยคนเยอะอย่างนี้แกจะอายใคร เอชา เอชา ชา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 น้อยแม่ ไปจานคนนึงจับมาได้เออกำลังเดินเดินตัวแสนนะรอดู
มาละ เอามา
น้องคิมมา
ไม่อยู่นี่หรือพี่คุณแผน มาอยู่นี่หรือพี่คุณแผนนางพิมก็เลยแล่นเข้ามาถามไทยมันเป็นยังไงถึงได้เป็นอย่างนี้เอ๊ะแกทำอย่างนี้กันได้ยังไง
โอ้ ลองทองเห็นไหมบอกไหม
ไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ยอมเรื่องนี้มันยอมกันไม่ได
ใจเย็นๆนะ
้ เอ๊ะนางนี่เป็นใครกัน
เออ
ถามหน่อยว่ามันมาจากไหน
โอ้ยเขาเป็นใครนะไม่สำคัญเขาเป็นเมียของฉันแต่ว่าเป็นเมียใหม่สบายใจ
อ๋อ ค่อยสบายใจหน่อย
เอ อ เรียกง่ายๆว่าเมียน้อย พูดค่อยๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ โอ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เดี๋ยวแม่โดดถีบเลย เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่วันแม่ขาวทองลืมบท สักครู่ เดี๋ยวรอให้นะวันลืมวันลาวลาวทองลืมบทไปแก่แล้วแป๊บนึงนะคะ
เพิ่งเป็นผัวแกแต่ก็สามีฉันเพราะว่าเราได้กันต่างคนต่างได้
เออ
ต่างคนต่างได้เสีย
เออ
ต่างคนต่างได้เสียไม่รู้ใครเสียไม่รู้ใครเมียแต่ฉันก็เคยได้แบบเงียบๆอย่างนี้เลยอู้
เออ เยี่ยม งั้นพี่ตัดสินเลยที่จะอยู่ฝั่งใครฝั่งฉันหรือว่าฝั่งมันโอ้โหเลือกยากด้วยอะอันนี้ก็แปลกๆสวยแปลกๆอันนี้ก็แปลกๆแต่สวย เออเอาใครหน่อยใครทีมวันทองยกมือ โอ้ยกพรึบพรับเป็นสนามเลยว่าวันทองเอาใครทีมลาวทองยกมือ โอ้เลือกแล้วแกชอบของแปลกกันใช่ไหมเนี่ยอ่าข้างไหนหรือว่าข้างไหนที่คนรักเดียวใจเดียวเลือกแค่คู่เดียวไม่เลือกใครเอาทั้งคู่เลย
เลือก ไม่เอาไม่เอางั้นแบ่งแกแบ่งเลยนางพิมพ์นางแมงจะเอาใคร
อ่า อ่ะนางพิมพ์แบ่งมา
ฉันเลือกทั้งคู่มันต้องแบ่งเวลาว่าเดือนไหนเดือนหน้าจะอยู่กับใคร
เลือกค่ะ อ่ะฉันว่ายังไม่เข้าท่า
แกแบ่งมาอีกหนึ่งรอบว่าจะอยู่กับใครแน่
เออเลือกมา
คุณแผน เดือนหนึ่งละถึงเดือนสิบเอ็ดที่มาอยู่กับฉัน ส่วนเดือนสิบสองนั้น
แกก็เอาไป
โอ้ยดูสิเดือนสิบสองมันให้มาอันนั้นเป็นเดือนของหมาจะเอามาทำไมไม่เอาไม่เอาฉันไม่ไปเอาฉันฉันไม่ใช่หมามานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
อ่าอ่า เอาเอาไงเอาไง
มานี่ตัดแบ่งตัว
ใจเย็น เออ
ตัดตั้งแต่ส่วนหัวจะโดดท้าย
ตัดดีๆนะเว้ย
ตัดตรงนี้
เอาดีๆนะเว้ย
ตัดตรงนี้
เออ
วันทูทีไม่มีโฟไฟ
กูยังเป็นคนอยู่ไหมเนี่ยตัดอย่างเงี้ยอ่ะ
ท่อนบนก็ท่อนล่างฉันยกให้แก ส่วนอีท่อนกลางฉันเอาไว้ ฉันไม่เอาหรอกสองท่อนนี้
โอ้ เออ
ฉันไม่เอาหรอกท่อนนี้ช่วงมัน เพราะมันไม่มีหน่อไม้
ไม่ต้องแบ่งละไม่ต้องหั่นยิ่งแบ่งยิ่งหั่นมันก็ยิ่งเสียวไส้ ใครมีเมียสองมันก็ต้องเสียวผัวเดียวเมียเดียวเอ้ยสบายเอชา เอชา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 หน่อยแม่ วันทอง ไม่ใช่แล้ว เออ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 
แทงเนี่ยมันท้อง
แล้วพบกันใหม่ในปีการศึกษาหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ